ตอนนี้เต่าเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ เหลือเต่า เสือดาวแอปอูตัวเดียว ส่วนเต่าดาวอินเดีย ตัวเล็กตายไปแล้ว วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า จาก ที่วิเคราะห์ที่ตัวเล็กตายเนี่ย น่าจะมาจากอากาศที่ร้อน มากๆครับ เพราะช่วงอาทิตย์กว่าๆเนี่ย ก่อนหน้านี้คือร้อน อากาศร้อนจัดมาก แล้วก็ ผมเอา กระบะเต่าเนี่ยไว้ ในชายคาเนาะไว้ในร่ม ก็คือไม่ได้โดนแดดโดยตรงนะครับ แต่ว่า อุณหภูมิภายนอกบ้านเนี่ย ที่วัดคร่าวๆตอนนั้นน่าจะได้สัก มี 38-39 องศาเนี่ย อาจจะทำให้เขาเป็นฮีทสโตรกได้ ก็คือ ไม่กินอาหารเลย แล้วก็ซึม <coughs> ซึมไม่กินอาหารก็สักประมาณสัก 4-5 วันก็ น็อกครับ แต่ตัวนี้ก็คือยังกินปกติอยู่ อาจจะด้วยไซส์ที่เขาใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ก็คือจะมาเตือนว่าใครที่เลี้ยงเต่าลูกเต่าตัวเล็กๆเนี่ยเต่าเด็กนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ค่อนข้างอันตรายนะ ถึงเราจะไว้ ไม่ได้โดนแดดโดยตรงก็เถอะ หรือว่าเอาไว้ภายในบ้าน ถ้าบ้านอากาศถ่ายเทไม่สะดวกเนี่ยครับ อากาศก็จะร้อนค่อนข้างร้อนจัดเลย อาจจะทำให้ เต่าป่วยได้เนาะ ก็ให้ระวังกันนิดนึง